เหมือนกูแหละไอ้เหี้ยกูเลยชอบบิน
มา เพราะเออเวลากูเจออย่างเงี้ยเวลาแบบกูเจอศัตรูต่อหน้ากูชอบกด spacebar รัวๆไอ้เหี้ย เอ้ย
กูเหมือนกันแหละไอ้เหี้ย
เอายัง
มาแล้ว
เอาเลยใช่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เฮ้ยเหี้ยมันไหนเนี่ยดีนะไม่โดน
เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยบินอีกแล้วไอ้สัตว์เออเออกูยังอยู่ที่เดิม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 
แต่ว่ากูจะ
ก็แตกก็แตกก็แตก
เฮ้ย
เฮ้ยกูทุบนะกูทุบเอานะ
เฮ้ย
ทุบเอาแล้วทุบเอาแล้วยิงยิงยิง
ปลาเผือก อุ้ยไอ้เหี้ย
อันนี้กูไม่ได้ปีดิต
ปลากูหมด
กูไม่ได้บิ้วลงมานะอันนี้กูกูทุบเลยกูทุบเลยทุบเลยกูทุบเอากูทุบเอา อ่าอีกรอบ
เหี้ยแต่กูกูเนี่ย
อีกรอบกูทุบมาเลย เมื่อกี้กูถือว่าไม่โกงกูถือว่าไม่โกงกูถือว่าไม่โกงกูทุบมาเลยปกติก็ต้องแบบบิ้วลงไป
กู กูบอกเดี๋ยวนะกูกูตายตรงไหนวะ
ของ ของของอยู่ในนั้นแหละอยู่ในที่เดิมไหม
ตรงไหนอะ ตรงไหน
หาไม่เจอเจอยัง
เดี๋ยวละเดี๋ยวละเดี๋ยวละหยิบปลาก่อนไอ้เหี้ยปลาไม่หมดพอดีสัส
เสกใหม่ได้เรื่อยๆแต่ต้องต้องหาจังหวะเอาเอง เฮ้ยหรือว่าจะเอาจำกัดแค่สองอันดีวะแค่แค่สองชิ้นดีวะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
หรือว่ามีไม่จำกัดเลย
ไอ้เหี้ยสุดท้ายมันก็ มันจะกลับเลยมาไม่จะกลับเลย เอ้า
เอายัง
เอาเลย
ไม่บอกกูมา มันอยู่ไหนวะ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่กูลืมไปง่ายอีกแล้ว เฮ้ยกูเผลอบินไอ้เหี้ย แป๊บนึงนะ กูอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนวะไอ้ฟ้อง
นี่มันเผลอบิน
เพื่อนนายอยู่ไหนอะ
มันปิดบินได้ไหมมันปิดบินได้ไหมวะกูกูกลับมาที่เดิมแล้วเนี่ย
ไม่รู้อ่ะไม่รู้กูหาวิธีปิดไม่เจอ
เฮ้ยมันสร้างไม่ได้เอ้ากูบิน
เฮ้ยบิน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบินได้บินได้บินเลยก็ได้
กูไม่กลัว
ก็แตกรอบนึง อยู่ข้างบนดิเพื่อนอยู่ข้างบน
ปลากูหมดไอ้เหี้ยนี่นะ อุ้ยกูตก
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ย
เกือบ เมื่อกี้มึงชักอันนั้นออกมาทำไมวะชักอันนั้นออกมาทำไมอะไรวะสมุดอะอันนั้นอะมึงจะมึงจะสร้างอะไรวะมึงชักมาทำไมวะเมื่อกี้ถ้ามึงไม่ชักกูตายอะ
กูกูกด กด
เพราะว่าไม่มี
กูกดผิดเลย
มันไม่เหลือที่บิวให้กูแล้วไอ้เหี้ย มันต้องวัดกันเลยเมื่อกี้เนี่ยไม่เหลือที่บิวให้กูเลย
ของกูอยู่ไหนเนี่ยไอ้สัส
อยู่ในนั้นแหละเพื่อนมีอยู่ไหนได้อะ โอ้ no why เอายังเพื่อน
เดี๋ยวเก็บของกัน
ไล่กันไล่ไล่กันไล่ไล่กันไล่
เลยเลยเลยเอ้ยยัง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 กูยังไม่ได้แดกยา มามา
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ของคุณนี่วิวกูขึ้น
ไอ้เหี้ยไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูบิวบิวผิดบิวผิดไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เหี้ยเอ้ยทำไมไม่ทางเนี่ย
กูไม่ปั๊มยาด้วยต่อให้ ไม่ปั๊มยาด้วยกูไม่ปั๊มยาด้วย
เอ้ยกูมองไม่เห็น
โอ้ยเรียกกูเหลือสิบเจ็ดเรียกกูเหลือสิบเจ็ดเรียกกูเหลือสิบเจ็ด
เหี้ยมอง
กูไม่ตายได้ไงวะเรียกกูเหลือสิบเจ็ด
ไอ้เหี้ยมึงสร้าง
กูไม่ตายเฉยเลย
มึงแม่งสร้างบังหน้ากูดีไอ้เหี้ยเพื่อนกูเลยมองไม่เห็นเลยไอ้เหี้ยไม่สร้างบังหน้า
กูสร้างกั้นพอดีเลยเมื่อกี้นี้
ไม่ดีไอ้เหี้ยกูไหวแล้วว่ะกูกูเครียดแล้วว่ะโหกูทำอะไรแป๊บมึงก็เอาตัวรอดแล้วล่ะกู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 สู้ไม่ได้หรอกค่อยฝึกกันดีกว่ากูอะ
อีกตาหนึ่งตาสุดท้าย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 
เอาตั้งท้ายโอเคเลย
เอ้ยกูขอเอ้ย กูขอฝึก tactical หน่อยแล้วกันกูขอขอฝึก tac แล้วกัน tactical
เดี๋ยว
โอ้ให้กูใช้นี่สู้กับมึงเนี่ยนะ
โอ้ ใจเลย
ฮ่าได้ได้ได้เลยน้องรัก พี่จัดให้ใช้ tac แล้ว
นี่นี่ไงมึงก็ทำได้โอ้โหโอ้โหเหี้ย ว้า
เครื่องบินมัน
ไอ้ยดีมึง เดี๋ยวกูกูรู้แล้วกูกูจะทำอะไรกับมึงดี
อะไรวะเนี่ย
มึงเอาตัวรอดแล้วเลยดี เออ
ตัวรอดก็มาว่ะไอ้เหี้ยชิบหายแล้วกูแล้วกูบิวมั่วแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เว้ยมันบิวไม่ติดตลอดเลยวะมันเป็นเพราะอะไรวะ
เอาไอ้เหี้ยกูว่ากูมึงมั่ว
โอ้ยบิวลงโน
มาดีมึงเอาตัวรอดนะ กูรู้มึงทำได้
เฮ้ยเหี้ยโอ้โหโอ้โห ไม่โดนกูเฮ้ยโดนโดนโดนอันเนี้ยโดนอันเนี้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว กูหิวเลือดนะฟ้อง อุ้ยอุ้ยเข้าหัวเข้าหัววัดตี้เข้าหัว มึงแพ้ไรเฟิลกูได้เนี่ยเพื่อน ไรเฟิลกู มึงแพ้ไรเฟิลกูได้ไงวะกูอยากรู้จริงๆมึงสร้างยังไงของมึงวะเนี่ย โอ้ยบิน โอ้ what the fuck ฮัลโหลไปไหนมาวะเพื่อน
กูไม่ได้ยินเสียงมึงเมื่อกี้เนี่ยกูว่าเฮียทำไมกูพูดเท่าไหร่มึงก็ไม่ได้ยิน
มีเหี้ยอะไรบ้างเนี่ยกูอยากรู้ว่ามึงสร้างไงกูขอทุบป้อมปืนมึงก่อนได้ปะ
ทำไมอ่ะ
ไปดูไปดูมึงสร้างไง เอามึงสร้างแบบอันนั้นแบบกูเลยนี่หว่าแต่แค่มึงอันนั้นกว่าเฉย
กูก็สร้างอย่างนั้น เนี่ยกูก็สร้างอย่างเงี้ยดีมึงดูกูเนี่ยเนี่ยกูสร้างอย่างเงี้ย
ๆนะ เฮ้ยมันมึงทำแบบนี้นี่นี่มึงมึงดูกูดูกูอันนั้นมันสร้างมันยากนะเว้ยยากอะอันนี้ยากอยู่อันนี้ยาก
อย่างโง่
เนี่ยกูสร้างเนี่ย
กูทำได้นะ
ของมึงแบบนี้ยะ เนี่ยเหรอ
เออใช่ใช่แบบนี้แหละเออแบบนี้แหละ
ของกูของของกูถนัดแบบเนี้ยเดี๋ยวกูทำให้ดูมึงอยู่ไหนอะ
เนี่ยกูอยู่เนี่ยกูอยู่เนี่ยข้างหลังมึงเนี่ย
ของกูที่กูทำเร็วๆอะไหนมึงอยู่ไหนไหนวะไหนวะไหนมึงวะเดี๋ยวกูให้ดูของกูอยู่นะ เร็ววะเร็ววะเดี๋ยวของกูมันสร้างง่ายใช้ไม้นิดเดียวด้วย
โอ้
นะขึ้นมาแป๊บเดียวก็ถึงละ โอ้ยแต่ยิงตรงนี้ก็ล่วงนะ ล่วง เนี่ยมึงฝึกสร้างกับกูดิฟองอ่ะแบบเนี้ยฝึกสร้างไปอะ
กูกูชอบสร้างแบบนี้มากกว่าวะเพราะว่ามันนี่ง่ายดี
มันมันเปลืองไม้เชื่อกูแบบกูดีกว่าแบบกูดีกว่ามันเปลืองไม้ของมึงอะแบบมึงอะเปลืองไม้
ไม่ถ้าเกิดมันเปลืองไม้กูก็ถ้าแค่แบบนี้
มันเปลืองไม้ของกูใช้แค่เท่าไหร่เงะ เดี๋ยวลองนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเออใช้แค่หกหกหรือเจ็ดไม่รู้อะหกถึงเจ็ดอะมาแล้วแหละหนึ่ง สองสามสี่ห้า บอกว่าเอามาก่อน หนึ่ง โอ้ย อันนี้ใช้เยอะเกิน หนึ่ง สองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่
นี่นี้
ห้าหกเจ็ดเออใช้เจ็ดสิบ
ทำแบบกูเนี่ย
ของมึงใช้เท่าไหร่อ่ะ
ยิงทำแบบกูเนี่ย
ของกูใช้เจ็ดสิบอ่ะเจ็ดสิบอ่ะใช้ไม้เจ็ดสิบหนึ่งสองสามสี่
ไม่รู้ดิ อ๋อ
ห้า โหของมึงทำของมึงทำแป๊บเดียวแหละ
กูแค่อู้
ของกูใช้มึงแค่ห้าเองแต่ว่าของมึงจะมันแบบจะช้าออกช้าๆหน่อยนิดนึง เนี่ยของมึงอ่ะ โอ้ยเหี้ย
ไม่กูทำกูทำอะไรดีวะกูไม่มีอะไรทำแล้วเนี่ย
ไล่ฆ่ากูเลยเพื่อน
ดีมึงต้องเอาตัวรอดแล้วแหละเลย
ก็มาดิ
กูจะ กูทำอะไรให้มึงดู
มีอาวุธใหม่ๆน่าเล่นไหมเพื่อน
กูจะทำให้มึงเล่น
เฮ้ยไอเวน ไอระเบิดเต้นเอาระเบิดเต้นไหมกู
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องสร้างบอกเลยไม่ต้องสร้าง
มาดิมาดิ เดี๋ยวรอก่อนมา
ในเมื่อมึงจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหมดีมอ่ะ มึงคิดว่ามึงจะทำอะไรพระเจ้าได้เหรอ
อย่าอย่าเลยพระเจ้าคุณพระเจ้าอย่าทำผม เฮ้ยเฮียเอาของพี่มาแล้ว มันเอาของพี่เล่นกูแล้ว มาแล้ววิ่งหนี
เออพวกเราจะรอดได้กันเหรอ มันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยมันเสกยิงลงมาเฉย โน่ล่วง โอ้ระเบิดลงมารัวๆเลยเฮีย I have a shotgun อ๋อ shotgun กู เดี๋ยวกูจะยิงพระเจ้าโชว์เฮีย ยิงพระเจ้า พระเจ้า